สร้างตอนไหนดีที่สุด หลายคนอยู่ในสภาวะนี้ไหม บางทีตื่นมาก็มีพลัง บางวันตื่นมาก็หมดพลัง บางครั้งพอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว แล้วไปไหนต่อ พอทำได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ไปยังไงต่อ เป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม อาการนี้นะ เป็นได้ทุกช่วงทุกวัยทุกเพศ เป็นได้ทั้งตั้งแต่ทุกสภาวะจิตเลย เพราะบางคนเนี่ยก็หลงงงอยู่ ว่าไปยังไงต่อ แล้วเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำสิ่งนี้แล้วสำเร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ คนรวยๆก็เป็นนะทุกคนนะ คือยังไง ไม่รู้คีย์นี้ไง บางครั้งตื่นมาก็ไม่อยากทำอะไรเลย หมดพลังงานบ้าง บางทีก็หาคำตอบในชีวิตไม่เจอ อะไรคือความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไร และจุดที่ยืนอยู่นี้ มันเรียกว่าอะไร คุณเอาคีย์นี้ไปใช้นะ บางครั้งเนี่ย หลายๆคนอาจจะงงว่า แล้วเมื่อไหร่ดีล่ะ ที่จะเป็นเวลาที่ควรจะสร้าง สร้างเสร็จไปแล้วนี่ แล้วชีวิตกูไปไหนต่อดีวะ อะไรเงี้ย คุณรู้ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมดพลัง คุณไม่รู้จะไปยังไงต่อเนี่ย ให้คุณรู้เลยว่า คุณเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับโลกใบนี้ คุณเกิดมาเพื่อสร้างพลังให้ตัวเองในทุกๆวัน ความลับนี้มันโคตรแพง เพราะบางคนพลังก็หมด จริงๆอ่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างความร่ำรวยอย่างเดียว บางคนจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย รวยมากๆเลยก็ยังไม่รู้คีย์นี้เลยนะว่า อ้าว แล้วยังไงต่อ ที่เหลือคือการทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้ว ที่เหลือคือการแบ่งปันแล้ว ที่เหลือคือการช่วยผู้อื่นทางด้านปัญญา ทางด้านความรู้ ทางด้านแนวคิดแล้วล่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะใช้ในเรื่องแค่วัตถุเงินทอง สิ่งของ บริจาคจ่ายแจกจำหน่ายไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย แต่คุณรู้ไหมว่าคุณไม่สามารถ เสริมทักษะหรือ ให้ ทรัพย์ที่ติดตัวติดปัญญาเขาได้ไปตลอดได้เลย ฉะนั้นการให้ที่ดีที่สุด คือการแบ่งปัน คุณแชร์คลิปนี้ออกไปก็ได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแชร์ คุณจะแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่น ได้รับสารนี้ก็ได้ โคตรจะโคตรบุญมหาศาล การสร้างที่ดีที่สุด คุณจำคีย์นี้เอาไว้เลยนะ ถ้าคุณพลังหมด มันคือณบัดนาว คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้เท่านั้น ไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไป จำเป็นต้องรอปีหน้าไหมนี่กำลังจะสิ้นปี ปีหน้าไหม เดี๋ยวดวงอาจจะดีก็ได้นะ ฉะนั้นปีนี้ซวยไปก่อน <laughs> ซวยไปก่อน ก็ได้เหรอ คุณเป็นตัวกำหนดที่จะเลือกเอง คุณจะเลือก ให้ตัวเองสร้างณบัดนาวก็ได้ หรือจะรอปีหน้าปีนู้นก็ได้ แต่คุณไม่สามารถย้อนกลับไปเมื่อวานได้ เวลาที่ดีที่สุดสร้างชีวิต ให้ตัวเองและให้ผู้อื่น และแบ่งปันให้คนอื่นได้เนี่ย คือณบัดนาวเลย แล้วคุณจะไม่ ต้องเสียเวลา ในการงมหา ชีวิตอีกต่อไปเลย ว่าเอ๊ะแท้จริงแล้วเกิดมาทำไมแล้วไปยัง